หัตถ์ซ้ายขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล เสด็จ นอนลืมตามาเหนือนกยูง สำหรับในปีนี้ ก็มีคำทำนายของวันสงกรานต์ว่า ลมพอประมาณแต่ว่าก็มีพายุจัดในปีนี้ นาคให้น้ำในปีนี้เจ็ดตัว ท่านก็ทำนายว่าปีนี้ จะมีฝนแรง ข้าวกล้าพืชพันธุ์ธัญญาหารในไร่นาจะวิบัติ ได้หนึ่งส่วนแล้วก็เสียสามส่วน บ้านเมืองก็จะเกิดระส่ำระสายเกิดสงคราม จะชิบหายเป็นอันมาก นี่ก็คือคำทำนายของปีนี้นะเออโยมได้ยินคำทำนายแล้วก็อย่าไปตกใจอะไรโยมบางทีมันเป็นคำทำนายของโหรหลวง ในบ้านเมืองที่จะต้องเออทำทำปัจจุบันนี่แหละให้มันดีนะเออท่านบอกว่าคนเรานี่ให้อยู่กับปัจจุบันให้มันมากๆนะเอออย่าไปหวนถึงถึงอดีตที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะบางคนก็ไปคิดถึงอดีตที่ผ่านพ้นมานะอันแสนหวานเออเราเคยเป็นอย่างนั้นมาเราเคยเป็นอย่างนี้มาหรือว่าเราเคยทำผิดพลาดอย่างนั้นอย่างนี้มาเออ ไปหวนถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้โยมก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยบางทีมันก็ห่อเหี่ยวนะเออเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันผ่านพ้นมาแล้วนะอตีตะหรืออดีตแปลว่าสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว ไม่สามารถที่จะหวนกลับมาได้นะแล้วก็อย่าไปคิดคำนึงถึง เออโหยหาอนาคตหรือสิ่งที่ยังมันไม่มายังไม่มาถึงโยมนะเราก็อยู่กับปัจจุบันของเรานี่แหละโยมอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีอนาคตต่อไปก็ดียิ่งยิ่งขึ้นแน่นอน ประการที่สองก็คือเนื่องในวันสงกรานต์ก็ให้เราดำเนินชีวิตต้องไม่ประมาทนะเออกินดื่มฉลองสงกรานต์อะไรก็แต่พอประมาณใช้จ่ายทรัพย์สินอะไรเนี่ยเออเราก็ต้องคิดก่อนโยมเราจะใช้เงินใช้ทองที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากบางทีเราไปหากันมาเนี่ยเออด้วยความเหนื่อยยากนะพอมาใช้มันก็แป๊บเดียวหมดหมดนะเราต้องคิดว่า เออเราจะใช้อะไรมันเป็นประโยชน์ไหมสิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เออก็ตัดมันออกไปนะเออบางทีพอเราใช้ เงินใช้ทองไปหมดเนี่ยเราก็มาคิดว่าเออเราไม่ได้ใช้ ไปเลยนะเราว่าจะทำอย่างนี้แต่ว่ามันก็ อะไรล่ะหวนกลับมาไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องไม่ประมาทมัวเมาในโยมในชีวิตไม่ว่าจะกินจะดื่มใช้สอยปัจจัยเงินทองประการที่สามก็คืออยู่ในธรรมเออทำอะไรเนี่ยก็ ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคมให้อยู่ในกฎหมายบ้านเมืองให้อยู่ในธรรมนะเออ ถูกต้องตามทำนองของธรรมนะมันดีโยมบางทีเออเราก็ไปอะไรล่ะเขาเรียกว่าถูกใจ แต่ว่ามันไม่ถูกธรรมใช่ไหมโยมเออ ส่วนมากเราก็ชอบว่าถูกใจนะมันดีแต่ว่าถามว่ามันถูกต้องตามทำนองของธรรมมันมันก็ไม่ถูกโยมเออเพราะฉะนั้นก็ ต้องตั้งอยู่ในหลักธรรมนั่นแหละโยมนะอันนี้ก็ เออ
ทะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุทะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุริตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรม ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังขินาปทักขินานิกาตวานรพันตเต ปทักขิเน ตุเลยค่ะตุเลยสาธุสาธุ ตุเลยสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ ต่อเลยตุเลยสาธุสาธุ สาธุสาธุ โอ้ดอกไม้งามจัง ทางได้ไหมสาธุสาธุสาธุ <laughs> สาธุสาธุสาธุ สาธุ อยู่ดีมีแห้งนะป่าล้าน ป่าล้านอยู่ดีมีแห้ง <laughs> สาธุสาธุ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง <laughs> อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
รถเปียกว่า
<laughs> บ่เป็นหยังดอกว่ามือเดียว